เอ้ยเดี๋ยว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 เอาจริงอะอเมดบอยเลือก เอ เอ็ม นะ Undying carry หรอ โยมบอกแต่ว่า Undying carry เล่นได้นะส่วนด้านล่าง High Evolution น่าจะ เอาที่เดาฉันไม่รู้ position เขา ไม่รู้ดูในเกมแล้วกันจะเดาเลยเพราะเราไม่รู้จักเขาเลย
Prepare to battle!
High Evolution อยู่ฝั่งได้อ่าอเมดบอย เอ เอ็ม mid lane นะแล้วก็บ๊อบบี้เล่น Undying Carry นะแล้วก็ปากเป่าแม็กนัท offlane นะฝั่ง High Evolution เป็นมาดอน offlane แล้วก็ Butcher support สี่นะ mid lane เป็น Snapfire นะโอมีไน support ห้าแล้วก็ carry เป็น Sniper ดูตังกันดีกว่าไปดูเลยคลิปอะเอา first blood ไปแล้วอแมดบอยเสียเชิงให้กับ Snapfire นะ
I think I'll go back for more.
โอ้ น่าจะโดน Scarlet Burst อัดหน้า เอ้ย Scatter Blast อัดหน้า Scarlet Burst แล้ว อ๋อคุกกี้ Scatter Blast แล้วก็คุกกี้ combo หนึ่งเซต แม็กนัทไถ่เข้าป้อมนะโอมิไนท์ไม่น่ารอด เอ้ย เอ้ย รอด รอด รอดคือรอดว่ะรอดเหลือเจ็ดสิบเอาแต่ว่า แต่ว่าตี ตีเฮ้ย น้องกลับบ้านนะ อันนี้โบเดียวฮะ โบหนึ่งฮะ รอบรอบรอบเรียกว่ารอบอะไรปักเสาไปแล้ว ต้องได้สักตัวหรือเปล่าวะบี้ ตบอีกหนึ่งทีอ่า เรียบร้อย ดีเคไปฮะ ให้ลูกๆไล่ตามโซนไปกลับมาฟาร์ม creep ต่อ เงินห่างกันหนึ่งพันนะ mid lane โอ้ดีนะเก่งด้วย แป๊บ ปัง โอ้ โอ้ ข้างล่างก็น่าจะชิวเพราะสเต็งสองเอ้ยไม่ใช่สเต็ง <laughs> ย้ายมาอยู่ในยูนิเวอร์แซลแล้ว อ่าแมดบอย
This
สแนปไฟเลเวลหกพอดีนะจ่ายมอร์เทเมอร์คิสสังหารเอ็มไปสโมกมา ต้องได้สักหนึ่งตัวมาแล้วอ่ะ มาแล้วอ่ะ มาแล้วอ่ะ จะได้ไหม ผมว่าไม่ได้ผมว่าไม่ได้ ผมว่ามันยืนรอฟรีแน่ๆ เอาเขารู้แล้วว่าที่ว่าอยู่ตรงนี้เคอเรียมา เรียบร้อยแล้วบูเชอร์กลับเลยแล้วกลับด่วนๆนะ เอ็มยังคงเวลห้ายังไม่มีตังค์โอ้ยโดนอีกแล้ว เกตเตอร์บัสอันหน้าอย่างนี้มันแสบจริงๆโอ้โหเลเวลสี่โดนเท่าไหร่อ่ะสองร้อยแปดสิบบวกอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ อ๋อแล้วเผาขนไม่ใช่สี่ร้อยห้าสิบ แรงสองขีด ด้านล่างอะ Undying ไม่มีอะไรสู้ Undying ได้นะต้นเกมเนี่ย อ่า Butcher อยู่ตรงนี้ กะจะ hook หรือเปล่าปักเสาไปแล้ว ขอป้อมแล้วกันนะ โอมีไน
Don't underestimate
อะ มาแล้วสแนปไฟโอ้ยบู
me.
โอ้ยบูโดนฮุก สแนปไฟแต่ว่าด้วยเมื่อคิดลงไปได้ปากเปล่าหรือเปล่า ไม่ได้ด้วย ได้บูกับปากเปล่าไว้นะสองตัวการแก๊งรอบนี้ เงินห่างไปอีก เงินตอนนี้สแนปไฟสี่พันห้านะแปดนาที อันใดอิงปักเสาฟาร์มอะ ไม่แคร์นี่ป่าฝั่งไฮโวไม่ใช่หรือทอมพี่ ฟาร์มแบบไม่แคร์ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อะแอบดอน ต้องแบ่งเขาไปแบ่งเขาไปทำอะไรไม่ได้นะ โดบีใส่ลงไปอีกหนึ่งที แคปแนวลงหัวไปบุชเชอร์ฮุกโดนจากโยโอตีต้องวิ่ง ต้องวิ่งแล้วโดนสโลสองทีอย่างนี้อุ้ยเฮ้ย หือ ฝั่งหาอีโวบุชเชอร์กับโอมิไนท์อ้อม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  อ้อมอ้อมมาปักวาด ได้วิชั่นหลังป้อมแล้ว แตกให้รัวๆต้องการให้อแมดบอยมาซ่อมแหละ เอ๊ะทำไมเราเขาไม่ขึ้นฟูริปะขึ้นปะ โอ้ได้อินวิสนะหมอติเมอร์คิสจ่ายไปแล้วหลบอยู่อแมดบอยหลบอยู่โอ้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 เขาเห็น โอ้โอ้อ่าบ๊อบบี้อยู่ฮะอยู่ใกล้ๆบ๊อบบี้ปักเสาบนเนินเลย เอาแปลงร่างตบเลยครับรออะไรครับตบเลยครับ ตบโอ้ ไอโววับซ้อนสองคนนะแต่ว่าไม่ทันนะสแนปไฟตายไปแล้ว ยังไงฮะมาให้บ๊อบบี้ตบสเต็งอีกหรือเปล่า ได้นะครับอุ้ยฮุกเข้าไปก็มาเลยครับเออเน้นๆโอ้โหบูฉีดได้สวยเอ้ย เออสวยบู double kill ไป เอาแล้ว มาแล้วบ๊อบบี้ปักเสาพร้อมกับแปลงร่างเป็นซอมบี้ยักษ์อะไรทุบทุกคนนะดีเคไปรัวๆ double kill เลยไหม อุ้ย ulti อันใด ulti อันใด ulti อู้ ulti อันบอลติดแล้วอ่ะดิ โอมิไนท์ดีกว่า
Dire's top tower
มอร์ติเมอร์คิสจ่ายแบบ
under attack.
สุ่มๆนะไม่ถึงเข้าไปไม่ถึงแต่ว่าน่าจะได้ตะกิโร่ไปไหมอ่ะ อือฮึฮึฮึอ่า อ่าอ่าอ่าเคอเรีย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 ไม่มีใครเห็นเคอเรียแต่ไม่เป็นไรสแนปไฟก็ได้
Dire's top tower is under attack.
งานกลับไปอ่ะโอ้ อู้อู้รอดรอดสแนปไฟรอดรอดคือรอด บ๊อบบี้วาร์ปหนีสไนเปอร์มาโอ้ปากเป่าโดนฮุกตายไหมเฮ้ เฮ้ เหมือนจะได้ เหมือนจะได้แต่ไม่ได้นะไฟเมื่อกี้กลายเป็นของฝั่งไฮอีโวได้เงินในพันสามนะ วี ไอ เอฟ ยังพยายามจะถอนป้อมเลนบนอยู่นะมากันอีกแล้วสแนปไฟลงนะ บ๊อบบี้ได้ Harpoon มาแล้ว เอา Butcher hook บูไปแล้ว Sniper ยิงบูแบบเน้นๆ แม็กนัทอาพีเดียวๆให้สแนปไฟนะจะกิโร่จ่ายมาโคพายทิ้งไว้ อุ้ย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  Harpoon ใส่ Sniper แต่ว่าโอมีน่าจะ anti ทันเอองับงงับงงับงงับ เอออยู่กับเป็นก้อนๆเงี้ยชอบ เอาอีก เออแต่ว่า Sniper ก็ฟรีก็มาดิครับ Sniper บอกก็มาดิครับก็มาดิครับนอนๆเออ เอาดิชับเนี่ยโปรยลงไปนะ slow แต่ว่าปากเปล่าจะรอดหรือเปล่า ไม่น่ารอดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย รอดคือรอดอ่ะ ตรงกลางบวกอะนะ บ๊อบบี้ปักเสาไปแล้วแต่ว่าสแนปไฟยิงเสาร่วงไปแล้วทำยังไงก่อนยังไงก่อน ulti ก็ไม่มีบู ไม่ไม่ oh no หมดเมื่อคิดจ่ายอะ วิ่งครับวิ่ง Butcher มาดักข้างหน้า Butcher มาดักข้างหน้าฮูกไม่โดน เอาบ๊อบบี้ไปปักเสาโดนฮุกไปแล้วอะงำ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 สู้หรือเปล่าจะสู้หรือเปล่าขอตบหน่อยขอตบเต็งหน่อยวู้อู้อู้อู้แรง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  ยังคงวอแวกับ <laughs> tier นี้อยู่นะ tower tier นี้มันเอาไม่ออกสักทีสอง fight แล้ว ไอผ่านลงไปเต็มหน้าโดบีตาม Shockwave อีก stun จากโอ้บูสวย stun สอง อาบารอนมา จับคนช้าจับคนช้าเออตกใจนึกว่าจะใส่บูเลยแหมตกใจหมด ฝั่งไฮโบเขาก็ไม่ให้จริงๆเขาไม่ให้จริงๆเพราะเขากันป้อมนี้แล้วเขาชนะไฟอ่ะเออจะไปไหนเสีย เอาเอาคีคีทรยศคีป่าทรยศเอาล็อตไปแล้วหนึ่งทีฮุกเรียบร้อยฮะตีไอซ์ขาดลงทิ้งไว้รอดไหม Sniper ยังยิงอยู่โอ้บูตามไปด้วยหนึ่งคน ไม่
Dire's top tower is
เขาอยู่ตรงนี้เขาได้กำไรเขาไม่ไปไหนกันเลยวะฝั่งไฮโว จริงๆเฮ้ยแม็กนัท Shockwave ไปสองดันกลับไปอีก อาพีตึงๆอ่ะแมดบอยมาจอยไฟแล้วมานาวอยทิ้งไป โอ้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 แปลงร่างสเตปไฟแต่มอดี้เมอร์คิดลงไปเน้นๆให้กับบ๊อบบี้ฮะแมดบอยไล่สับสไนเปอร์แทนโอ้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  บ๊อบบี้สเต็งสามสิบหกแล้วตอนนี้
Radiant's middle tower under attack.
มาดิครับ ก็มาดิครับ แต่มานาไม่มีแล้วบ๊อบบี้ บ๊อบบี้จะรอดไหม เว้ยไอเอา sniper แทนนะปักเป่าโดนได้ได้เกาะจาก อาบาดอนไว้หนาอย่างหนาอย่างหนา อ้า หูสวยมาก อ่าปักเป่าเสียชีวิตไปแล้วจากฮุกของบุชเชอร์นะ แต่ว่าบ๊อบบี้ยังยืนอยู่ยังยืนอยู่ ยังไม่ถอยเลยติถอยเถอะ นะไปอย่างยาวนานนะ ก็เป็นกำไรของฝั่งไอโวอยู่ดี ไอโวได้จากไฟไม่ได้แค่ไปสองพันเจ็ดนะฝั่ง VIF ได้แค่พันเดียวนะ เอ๊ะกำไรจังอะตรงเนี้ยมันแหล่งปั๊มตังเหรอ นะ Butcher เอาแม็กนัทบิงเข้าไปหาเจอล็อตจาก Butcher hook เข้าป้อมฮะ ไอผาดช่วยไว้ก่อนแต่คลิปเนี่ยใส่ support สองตัวไล่อิลเชดเดอร์ใส่แม็กนัท ไล่หนีโอมิไนท์มา slow ใส่ มอร์ติเมอร์ขี้จ่ายแบบเน้นๆถึงหรือเปล่าเอ้า hook ตีได้อีกอ้าวอ้าวอ้าวงาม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 โอ้ stun ช่วยฮะไอผาดต่อรอดไหมไม่รอดนะ บ๊อบบี้จะเอกับโอมิไนท์หาปูนเข้าไปขอตบสักสองที รอดจาก Butcher hook โอ้แรง sniper เห็นแล้วปีดไปหนึ่งทีแตกฮะบ๊อบบี้จ่ายเสา ulti ตบตบตบแต่ว่า sniper อยู่ข้างบน Wind Walk Wind Walk item อมตะของเกมนี้อือ แมดบอยเก็บสแนปไฟเอาคืนได้เวลาเอาคืนแล้วแมดบอย ถึงเวลาของพี่แล้วครับนอนๆพี่มีแมนต้าแล้วครับฮาปูนะได้บาดอนอีกหนึ่งตัว สไนเปอร์ตั้งหลักยิงอยู่ฮะมีซินเวอร์เอแล้วด้วยอุ้ยอุ้ย อือ แมดบอยไม่กลัวเข้าเข้าประชิดตัว
Radiant's top tower is under attack.
ไปแล้ว ได้ ulti โอมิไนท์ฟรีๆเราลอกเราลอกโอ้ my god รถเข้าไปอะฮูก ยังไงฮะโอ้ยเจ็บเจ็บแล้วเจ็บหืม sniper มันฟรีอะดิ บอกแล้วตัวหน้าอย่างเยอะ เอ็มเข้าไปแมดบอยเข้าไปสับ sniper ไหนยังไงยังไงไม่มี mana แล้วทำอะไรได้ ว้าวพันสองเน้นเน้นอิ่มอิ่ม มาคบพายไปเน้นเน้นนะ เอา hook ตีอีกแล้วตีโดน hook อีกแล้ว งำงำงำมอร์ติเมอร์คิดสายมาเน้นๆอีกแล้วฮะมาคบพายไอ้ไอ้ผ่าทิ้งไว้ก่อนตายฮะ บูดเข้าไป stun แล้วโดนล็อตอีก hook เออตู้เออ เออบูสุดยอด ทำไปดีแล้ว
The world's better.
โอ้มีนะมาช่วยเฉยๆไม่งั้นมันก็น่าจะตายแล้ว อุ้ยอุ้ยแมนต้าไปแล้วดิแมนต้าไปแล้วดิ แมนต้าไปแล้วดิอย่างงี้เสร็จสแนปไฟดิงำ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  no เอ๊ะเดี๋ยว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 บ๊อบบี้ บ๊อบบี้โดนใบมอร์ติเมอร์คิสจ่ายฮะโซริบขึ้นมาได้โอ้โห นัดเดียวจาก sniper หายไปหลายข้อ อ่ายังฟังอย่างสบายใจฮะ sniper smoke มาเดินเข้าไปหาเต็มหน้า อ่าจ้าเอ๋ ไอ้ยาอุ้ยอุ้ย รอดว่ะเอาแต่โอมิบิงดักหน้าเอาเอานาวอชิงไปก่อนเลยหนึ่งที
Bottom tower is
อันนี้อันนี้อันนี้ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า รักเกิน รักกันเกินเดินมาดุยดุยดุยห้าตัวมาหาไม่บอยคนเดียวเนี่ยรักเกิน บอบบี้บอบบี้ขึ้นเลยบอบบี้เอาเลยทุบเสาเลยแต่ก็ไม่ใช่ตัวที่บ้านอันนี้โอ้ยโดนฮุกไปแล้ว โอ้โหเลือดหกพันน่าจะอยู่ไหวเลยเนี่ยปักเสาไปอีกฮะ หาปูนมาโคพายแทบช่ำๆแทบช่ำๆนะมาโมคีสจ่ายลงไปแนวหลังนะ อาบาดอนอันตีติดแล้วโอ้ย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 แม่บอกเข้ามา เอจิตบุดก่อนโอ้ย อะบอบ บี้ออกไม่ได้
Dire's bottom tower is under attack.
ตีมาช่วยฮะฟอร์เต้าไปแลกกับชีวิตตัวเองสกัดสเกตเตอร์บาร์อัดไปเก็บคิวไปซัพพอร์ตสองตัวตายไปแล้วถอยดีกว่า โม ฮะไฮ
Dire's middle tower is under attack.
โว เจออเมดบอยแล้วบิงเอาใส่เลยซัดแบบซัดซัด อ่า ออกไปได้ไอเด้
Middle tower is under attack.
ตอนนี้บ๊อบบี้เลือดแปดสามโอ้ my god
Dire's bottom tower is under attack.
เอามา เอา my god กูเจอฮุก ฮุก ฮุกก้อนเนื้อแปดพันสามเข้าไปฮะรุมมามาโคพายตายไปเน้นๆดูเสื้อละลายหายไปทันที แต่ว่าแปดพันสามมาแล้วไงแปดพันสามแล้วไง sniper free hit อยู่ พอสตาร์ทช่วยออกมาได้ฮะแต่ว่า sniper ยังคงยืนยิงอยู่ดีๆเออ เอา โคพายแต่โอ้โดนฮุ
Dire's top tower is under attack.
กกลับมาอีกแล้วปากเปล่าหายออกมาแลกกับชีวิตตัวเอง ทำอะไรได้เอาบูเชอร์ออกมาให้
Dire structures are fortified.
ตีตีทำอะไรไม่ได้ sniper เดินออกมา ด้วย
Dire's top tower is under attack.
หาป้อมยิงตั้งป้อมยิงไปที่ตีเน้นเน้นแปลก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 หนึ่งเซตโอ้โห โอ้ สวยอยู่นะ นะ
Dire's top tower is under attack.
โบ โบ
Dire's top tower has fallen.
สวยอยู่นะเมื่อกี้โดนฮุกแล้วขีดสวนน่ะหาได้แค่ปะกูหรอไงเออ โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นนะ เหลืออเมดบอยคนเดียวแล้วอเมดบอยบอกกูกลับ สิบสี่เค เงินห่าง สิบสี่เค ขึ้นบ้านไม่ได้ฮะ sniper แรงเหลือเกิน แรงกว่านี้ sniper แรงกว่านี้ สู้ฮะ สู้ฮะ
Dire's bottom tower is under attack.
ผมเชื่อว่าอเมดบอยทำได้ในการสังหาร sniper ถ้าสังหารไม่ได้ sniper สังหาร ได้ไปแล้วอู
Dire's bottom tower has fallen.
้ เป็นทีเผลอรีบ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 ดันสองเลนพร้อมกันนะด้านบนเองก็ดันนะบ๊อบบี้บ๊อบบี้โดนใบบ๊อบบี้โดน รัวยูแชเด
Dire's bottom barracks are under attack.
อร์ สแนปไฟที่มีเดดารัสนี่มันแรงสุดๆเลยด้านล่างฮะ งัดออกไปแล้วบูเชอร์ อู้อู้ หมอจิเมอร์คิสจ่ายลงมา แลกไปหนึ่งหนึ่งนะ carry กับ support สี่ stun ไปหนึ่ง ไม่ต้องออก โอ้ยจะ ได้วะ
Dire's top barracks are under attack.
เอ็มไทยบ้าน เอ็มตีบ้าน เอ็มตีบ้าน ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่อุ้ย
Dire's top barracks have fallen.
sniper wind walk หนี อาร์พีเข้าไปฮะแต่ไฟขี่จากบูมอีกหนึ่งที ulti เด้งอานาวอยปาดทิ้ง เหลือแล้วไง ulti หมดแล้วไงก็เป็นก้อนเฉยๆแค่ก้อน เออ เอ้ยโบกไม้โบกมือว่ะแมด บอย
Dire's bottom barracks are under attack.
เอาว่ะ ยิงแรงแล้วไง sniper บอดี้การ์ดหายหมด แล้ว
Dire's bottom barracks have fallen.
เอาว่ะเอาแมดบอย บ้าบอจริง เปี้ยงให้
Dire's middle tower has fallen.
เฮีย
Dire's middle barracks are Dire's under middle barracks have fallen. Dire's middle barracks have fallen.
เฮ้ย แบกอะ มาแล้วดิ การ์ดบริการออกมาแล้วดิ บริการ sniper เกิดแล้วดิ
Dire's top barracks have fallen. Radiant now have mega creeps.
mega creep mega creep เรียบร้อยฮะ จี จี เลยเปล่า
Dire's middle tower is under attack.
sniper ไม่ยอมฮะ ขอขอสักดอก หนึ่ง
Dire's middle tower
ยิงเลย sniper โอ้โหโอ้โหโอ้โหบริการไปหมด
fallen.
เฮ้ย เฮ้ย
Dire's middle tower is under attack.
ได้ Aegis นะ sniper รอด โอ้โอ้โอ้มาคบพายจ่ายไปใช้แช่ช่ำเอาวะมาได้ Aegis วะ
Dire's middle tower is under attack.
อ่าอ่า อ่าบู
Dire's middle tower has fallen.
ขีดให้แบบเน้นๆอุ้ยไอพาดสวย งั้นบูโดนยิงหนึ่งนัดแตก
Dire's Ancient is under attack.
เอาอ่ะ จี จี ฮะ เกมแรก
Radiant
เป็นของ วี ไอ เอฟ นะเป็นฝ่ายชนะไป เจอกันเกมสองอ่ะ